สวัสดีครับพบผม MINKGIPSY ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 4 มิถุนายน เรามาดูดวงรายวันให้กับท่านที่เกิดวันทั้ง 7 เริ่มต้นจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้ก็เรียกว่าตื่นเช้ามาก็เป็นเดอะแบกนะครับในภาพเป็นรูปคนแบกท่อนไม้ แบกภาระหน้าที่การงาน หลายท่านก็งานสะสมงานค้างกองงานไว้ หรือดองงาน งานหยุดพักกันยาววันนี้เป็นวันแรกของการทำงานนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์มีงานเทเข้ามาเยอะมาก เรียกว่างานล้นมือทำงานแทบไม่ทันใช่ไหมครับ ก็สะสางกันไปนะฮะสัญลักษณ์ของไม้เท้าก็เป็นเรื่องงาน ส่วนสัญลักษณ์ใบถัดไปเป็นรูปถ้วย ดวงชะตาชีวิตนุ่มนวลสวยงามวันนี้ เป็นวันที่จะมีความสำเร็จในอาชีพการงานรวมทั้งดวงความรักความสัมพันธ์หนึ่งถ้วยก็หมายถึงความสมบูรณ์สูงสุดในเรื่องครอบครัวความรัก ทายว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ คนมีครอบครัวก็มีความสงบร่มเย็น ส่วนคนมีคู่มีแฟน ก็ทายว่าจะรักกันมากยิ่งขึ้น หรือคนโสดก็มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ อันนี้เป็นรูปถ้วยใบที่สวยที่สุดในกระบวนไพ่รูปถ้วยทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะให้โชคด้านความรัก ถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกก็เหมือนกับไพ่หัวใจโพแดงนั่นเอง จะเด่นที่สุดก็คือเรื่องงานนะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็เรื่องส่วนตัวครอบครัวความรัก ส่วนการเงินการลงทุนยังไม่ค่อยเด่นเพราะไม่มีไพ่ดาวหรือเหรียญขึ้นมาเลย ส่วนปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ เรียกว่าวันนี้ดวงราบรื่นดำเนินไปด้วยดี เพราะวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าดาวพระพุธโคจรสวยงามมาผสมผสานกับดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคู่รักกัน ส่งผลดีในเรื่องความรักการงาน ความสัมพันธ์ จะดำเนินไปด้วยดี อธิษฐานสิ่งใดไว้ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก็ทายว่าจะสมหวังเป็นไปตามที่คิด พวกเคราะห์ร้ายภัยพิบัติไม่มี เรามาดูดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในวันจันทร์กันบ้าง คนวันจันทร์นะ10ถ้วย 10ถ้วยก็แน่นอนนะครับ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องส่วนตัวครอบครัวความรัก คนวันจันทร์ก็ตื่นเช้ามาใจฟูใช่ไหมครับ ใจฟูเพราะว่าได้คุยกับหวานใจคนรัก แฟนไม่นอยแล้ว <laughs> หลายคนบอกแฟนขี้งอนหรือนอย ก็ส่งผลให้ไม่มีกำลังใจในการทำงานใช่ไหมครับเหมือนคนมีคู่มีแฟนถ้ามี10ถ้วยนี่ก็จะได้รับพลังจากครอบครัวหรือพลังจากคนรักคู่ครองสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ ก็คือกำลังใจหรือ พลัง จากความรักนั่นเอง พลังแห่งรักเหมือนในเพลงใช่ไหมครับ ก็ส่งผลบางคนบอกชีวิตรักหนักกว่าเรื่องงานทำงานไม่ได้เลยถ้าไม่ได้คุยกับคนรัก ตื่นเช้ามาก็กาแฟก่อนใช่ไหมครับปลุกพลังชีวิต บางคนก็ดื่มกาแฟเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรือครีม มีความหวานมันหวานหอมหอมกลิ่นความรักหอมกลิ่นกาแฟกันแต่เช้าเลย ก็เติมใจให้กันเติมพลังชีวิตนะครับคนวันจันทร์ถือว่า10ถ้วยสูงสุดละความรักที่ดีที่สุดก็คือ10ถ้วยหมายถึงการครองรักเป็นครอบครัว ที่ สมบูรณ์สูงสุดนั่นเองแล้วก็คนมีครอบครัวก็จะมี ถ้วยใบนี้ขึ้นมาไพ่ราชินีแห่งถ้วยไพ่แม่บ้านแม่เรือน ดูแลปฏิบัติสามีได้ดีนะครับคนวันจันทร์ส่วนมากแล้วจะใส่ใจดูแลคนรักครอบครัว อย่างดี ช่วงนี้ดาวจันทร์วันนี้ก็ได้มาตรฐานเป็นจันทร์อดิศรนะครับ จันทร์อดิศรก็หมายถึงจันทร์ที่อยู่ตำแหน่งแกนทวารหรืออยู่ที่สถิตที่ราศีมังกรถ้าเป็นนาฬิกาก็ประมาณ ตำแหน่งก็3นาฬิกานะครับ ดูดวงก็เหมือนดู เวลาดูนาฬิกาว่ากี่โมงแล้วนะ วันนี้หมอดูจะปล่อยคลิปสายหน่อย 10 โมงกว่าเดี๋ยวก็กว่าจะอัพขึ้น YouTube ก็น่าจะประมาณ 10 โมงครึ่งได้ดูดวงรายวันกันแบบสายๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คนวันจันทร์ยังมีปัญหาบ้างนิดหน่อยก็คือความคิดคนวันจันทร์คิดมาก The Moon คือไพ่คิดมากแต่เป็นไพ่ใบใหญ่ก็จะให้โชคในด้านอาชีพการงานทายว่าดวงการงานเนี่ยปรับเปลี่ยนจัดแต่ง สิ่งแวดล้อมใหม่ๆจะดีขึ้นนะครับ จัดที่ทำงานโต๊ะทำงานนั่นเอง นี่คือความหมายคนวันจันทร์ส่วนด้านการเงินการลงทุนคนวันจันทร์ก็ยังไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาเลยเรียกว่าไม่มีไพ่เงินให้เห็นเลยก็ไม่ค่อยเด่นในการลงทุน ที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องความรักเนี่ยมาอันดับหนึ่ง เรามาดูดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดวันอังคารกันบ้าง คนวันอังคารได้ถ้วยขึ้นมาระดับ9ถ้วยยิ่งเยอะก็หมายถึงมีความสุขมากขึ้นอย่าง9ถ้วยก็หมายถึงความรักที่ ยั่งยืนยาวนาน บางตำราหรือบางสำนักเขาจะเขียนว่า9ถ้วยหมายถึงความรักซ้ำซ้อนมีรัก2ครั้งมีแฟน2คนหรือมีโลก2ใบ แต่สำหรับผมจะย้ำเสมอว่าเลข9ก็คือดาวเกตมากระตุ้นดวงความรักให้ยั่งยืนยาวนาน มั่นคงนะครับ ถือว่า เป็นไพ่ที่ให้โชคในเรื่องความรักคนวันจันทร์สำหรับคนโสดทายว่าจะมีคนมาชอบมาจีบเยอะ โดยเฉพาะคู่ครองที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างชาตินั่นเอง The Emperor ก็คือ แฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือบางคนก็มาจากต่างถิ่นต่างแดน ก็ใช้ใบนี้ได้นะความหมาย ส่วนมากไพ่ใบใหญ่ขึ้นมานอกจากเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว ยังให้โชคในเรื่องการงานด้วย ทายว่าวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร ดวงการงานจะประสบความสำเร็จเป็นไปตามที่คิด ให้ทุ่มเท ได้เต็มที่เลย ด้านการเงินการลงทุนก็ยังไม่ค่อยเด่นในวันนี้ยังไม่ค่อยมี รูปดาวหรือเหรียญให้เห็นเลยแต่ชีวิตราบรื่นแน่นอนคือไม่มีดาบขึ้นมา เรามาดูชะตาดวงชะตาท่านที่เกิดในวันพุธกันบ้าง คนวันพุธ ในวันนี้ก็มีโชคเรื่องงานนะเจ็ดไม้เท้าท่อนไม้เป็นธาตุไฟหมายถึงความกระตือรือร้น การติดต่อวิ่งเต้นเรื่องงานประกวดแข่งขันนะวิ่งชนงานได้เลยทายว่าจะได้งาน สำเร็จสมปรารถนา เป็นไปตามที่คิดโดยเฉพาะไพ่ใบใหญ่ขึ้นก็จะให้โชคเรื่องงานอย่าง The World The World ก็เป็นไพ่เทวดาตรงกลางนี่เป็นเทวดา ผ้าแพรพันสีม่วงคือสีความสมหวังสมปรารถนา ชอบมาเกาะกิ่งรอเลยว่าคือ เกียรติยศชัยชนะความสำเร็จ ตรงมุมทั้งสี่เขามีเทวดามีเทพพยดานางฟ้าคอยส่งเสียงร้องอวยพรตลอด เวลานะครับ เรียกว่า ท่านที่เกิดวันพุธมีโชคสมบูรณ์สูงสุดในวันนี้โดยเฉพาะดาวพระพุธ วันนี้ก็โคจร เป็นเกษตราธิบดีก็คือเข้าเรือนตัวเองนะครับ พบเรือนนี่เป็นเรื่องสำคัญนะเจ้าของบ้านกลับมาอยู่บ้านก็มีความสะดวกสบายทุกอย่างจะราบรื่นดำเนินไปด้วยดี โดยเฉพาะวันนี้ขึ้น9ค่ำนะครับ ขึ้น9ค่ำเดือน7เทวดาลงมาให้เลิกทำการมงคลดี โดยเฉพาะ คนที่จะตอกเสาเข็ม เสาเข็มผมนี่คืออาชีพคือเรียนด้านนี้โดยตรงนะเป็นช่างก่อสร้าง ตอกเสาเข็มนี่เขาจะตอกวันพุธนะครับ ตามฤกษ์เลยฤกษ์เสาเข็มด้วยว่าขึ้น9ค่ำเนี่ยเมื่อก่อนก็ทีมงานปั้นจันตอกเสาเข็มเช็คโบเขาอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้มีเข็มแบบทันสมัยเข็มเหล็ก ไม่มีแรงกระแทกกระเทือนกับอาคารข้างเคียงนะครับ ก็สามารถใช้เทคโนโลยีฐานรากหรือรากฐานความสำเร็จของชีวิตก็เหมือนกันเสาเข็มก็เหมือนความมั่นคง ของตัวอาคารบ้านเรือนนะดวงชะตาก็หมายถึงความมั่นคงของชีวิตเรามาดูดวงรายวันกันทุกวันเนี่ยเป็นการวางแผนในการดำเนินชีวิตประจำวันโดยเฉพาะท่านที่เกิดวันพุธเนี่ย เรียกว่า ก็มีความมั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะ แม่นที่สุดใบนี้ก็เกี่ยวกับที่ดินนะ Wheel of Fortune ทรัพย์สมบัติมรดกที่ดิน วันนี้เก็งกำไรที่ดิน หรือทำธุรกรรม ทางการเงินธุรกิจอะไรต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จนะบางคนก็ไปโอนที่ดินก็ยังได้เลยโอนมรดก เรียกว่า ได้เงินก้อนใหญ่วันพุธ ดวงดีที่สุดในเรื่องเงินทรัพย์ ความรักความสัมพันธ์สมหวังลงตัว The World ทายว่าจะได้ครองรักประดุจเป็นหนึ่งเดียวกัน ใครที่เกิดวันพุธวันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยกับดวงชะตานะครับผมจัดว่า เบอร์หนึ่งเลยในวันนี้คนวันพุธ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่ King of Pentacles นี่ไพ่ที่เรียกว่าไพ่เศรษฐี คนวันพฤหัสนี่ดวงเศรษฐีนี่ส่วนใหญ่แล้วเศรษฐี ใหญ่ๆหรือคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยจะเป็นคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสมีความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ดีของคุณนะจะลงทุนการค้า หรือ ทำธุรกรรมทางการเงินก็ถือว่าขึ้น9ค่ำนี้ฤกษ์ดี โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี คนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนใจดีนะครับ มองคนเป็นดูคนออกจะโดดเด่นในเรื่องอาชีพการงาน การค้าขายการเงินการลงทุน แต่ความรักก็ยังไม่ค่อยเด่น เพราะว่าเป็น ดวงที่เรียกว่ามีความสุข ความรักอาจจะเป็นไพ่พ่อบ้านพ่อเรือนก็ได้ แต่คนโสดก็ยัง จะไปเจอพ่อม่ายก็ได้ สัญลักษณ์2ใบนี้ก็หมายถึงเจอ หรือได้แฟนรวย จริงๆแล้วคนวันพฤหัสก็เป็นคนเก่ง เก่งงานบ้าน เก่งงานธุรกิจโดดเด่นในสังคม ส่วนดาบอุปสรรคปัญหาก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ ส่วนใหญ่แล้วดวงชะตาในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีใครได้ไพ่รูปดาบหรือปัญหาอุปสรรค แสดงว่าชีวิตค่อนข้างจะราบรื่นนะครับ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิด วันศุกร์กันบ้าง ไพ่ใบแรกคนวันศุกร์นี่ก็เป็น สัญลักษณ์ของรูปถ้วย ถ้วยก็คือเทียบกับไพ่ป๊อกเป็นรูปหัวใจโพแดง ความรักแน่นแฟ้น 3ถ้วยก็หมายถึง การรักกัน ที่เรียกว่าเฉลิมฉลอง สำหรับคน มีครอบครัวนี่ก็แน่นอนก็คือมีข่าวดี มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ตั้งท้องมีบุตร เพราะสัญลักษณ์ของรูปถ้วยก็คือสัญลักษณ์ของมดลูกนะ ปีกมดลูกซ้ายขวาสมบูรณ์ ก็มี ข่าวดี บางคนเขามาดูดวงเขาบอก ถ้วยขึ้นมา3ถ้วยก็ตั้งครรภ์จริงๆด้วย หรือคนโสดนี่ก็จะ มีคู่มีแฟนเข้ามาหรือพบรักแท้ต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะผลักดันให้แต่งงานได้ เรียกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะแนบแน่นลึกซึ้งกันนะครับ หลายคนบอกลึกซึ้งกันจริงๆ วันหยุดยาวเนี่ยอยู่กับหวานใจอยู่กับคนรักกันใช่ไหมครับ คนมีคู่มีแฟน หรือคนโสดนี่ก็ นัดแฟนเดินเที่ยวมีความสุขเที่ยวไหนบ้างกัน ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ข้อความข้างล่างนะครับ เดี๋ยวหมอดูจะเข้ามาตอบให้ วันนี้เดินทางเริ่มงานอะไรใหม่ๆ ก็ทายว่าท่านที่เกิดวันศุกร์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ได้รับ แรงบันดาลใจจากคนรักใช่ไหมครับ หลายคนบอก หรือหุ้นส่วน Two of Wands หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้า Partner Business Partner พบ หุ้นส่วนคู่ค้าที่ดี รวมทั้งคู่ครอง ต้องใจคู่มั่นคู่หมาย เขาเรียกว่าท่านที่เกิดวันศุกร์ในดาวพระศุกร์ เขาแยกตัวหรือเฟดตัวออกมาจากดาวเสาร์แล้วใช่ไหมครับ ความอึดอัดความหนักใจก็ลดลงไป แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นสู่ ความหมายทางโหราศาสตร์ดาวพระศุกร์จะได้มาตรฐานสูงสุดเขาเรียกมหาอุดนะครับ ตอนนี้ก็โคจรสถิตอยู่ ในตำแหน่งที่เรียกว่ามาตรฐานทางโหราศาสตร์ อุจจาวิราช ซึ่งกำลัง จะเป็นมหาอุดในไม่กี่วันข้างหน้าคนวันศุกร์ก็จะมีความมั่นคง มีความสวยงามในชีวิต นุ่มนวลนะครับเรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์กันบ้าง สำหรับคนวันเสาร์เนี่ยเป็นรูปดาวหรือเหรียญแน่นอนคนวันเสาร์เลข7ก็คือเลขของคนวันเสาร์นะ7เหรียญ เนี่ยดาวหรือเหรียญ7เหรียญหมายถึงความมั่นคง ทางการเงินเหมือนธนาคารนะคนวันเสาร์เนี่ย มีความมั่นคง บางคนก็ทำงานธนาคารแบงกิ้งคนทำงานแบงก์ส่วนมากมาดูดวงกับผมก็จะได้7เหรียญ หรือเรียกว่าคนวันเสาร์เนี่ย ก็เหมือนธนาคารนะมีความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงิน เลข7หมายถึงความหนักแน่นความเข้มแข็ง เหมือนธนาคารเขาก็มีห้องมั่นคงใช่ไหมครับ คนวันเสาร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยมีความมั่นคงทางการเงินมีความมั่นคงในชีวิต รวมทั้งความรักของเขาก็จะมีความมั่นคงทางจิตใจ รักใครรักจริง รักแล้วรักเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะถ้ามีดาบขึ้นมาเนี่ยก็ให้อำนาจ คนวันเสาร์ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีอำนาจ จิตใจตรงไปตรงมานะครับมีความแม่นยำความละเอียดรอบคอบเพราะดาบอันนี้ก็คือดาบแห่งพลังดาบที่จะคอยแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยท่านที่เกิดวันเสาร์จะแก้ไขปัญหาได้ดีโดยวันนี้เนี่ยท่านจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยสำเร็จเพราะปลายดาบเป็น ชัยชนะเป็นมงกุฎเนี่ยชอบมาก่อกิ่งรอเร็ว ทั้งเกียรติยศศักดิ์ศรีทุกอย่าง คนวันเสาร์นี่ถือว่าเป็นดวงที่แข็งที่สุดในวันทั้ง7เป็น ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่หนักแน่นนะช่วงนี้ก็โคจร ได้มาตรฐานที่ดียังเดินโคจรเดินหน้าองศาปกติ ช่วงกรกฎาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มโคจรถอยหลัง อารมณ์ก็ปรวนแปรหน่อยคนวันเสาร์เนี่ยส่วนมากแล้วที่น่าเป็นห่วงคือสุขภาพนะสัญลักษณ์ของ รูปดาบ ดาบหมายถึงถ้าขึ้นมาเยอะๆระดับ9นี่ก็แน่นอนคือ ปวดหัวปวดสายตาเนี่ยในภาพเป็นรูปคน เอามือกุมขมับปิดหน้าปิดตานะมีดาบ เต็มไปเลยนับได้9ดาบแขวนอยู่นะก็คือ นอนดึกพักผ่อนน้อยหรือเป็นกังวลดาบคือความกังวลใจของเจ้าชะตาโดยเฉพาะคนวันเสาร์เนี่ยก็ปวดหัวหรือปวดท้ายทอยเป็นธรรมชาติของเขานะบางคนที่ผมได้คุยด้วยเขาก็บอกอากาศร้อน พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ปวดหัวได้ หรือใช้ยาปฏิชีวนะเยอะก็ส่งผลต่อสุขภาพนะครับ พยายามให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตนเอง ทานอาหารที่มีวิตามิน ผักผลไม้5สีใช่ไหมครับ โดยเฉพาะผักสลัดใช่ไหมครับ <laughs> คุยกันทุกวันนะครับอาหารกำหนดชะตากรรมได้นะกล้วยหอม วิตามิน บำรุงนะครับเดี๋ยวหมอดูว่ากินวิตามินกินอาหารเม็ดส่วนใหญ่ก็เหมือนกับแมว เราก็เห็นว่าดาบขึ้นมาก็หมายถึงพักผ่อนไม่ค่อยพอคนวันเสาร์น่าเป็นห่วงนะวันนี้สุขภาพ ช่วง ที่หลังเที่ยงไปแล้วมีดาบขึ้นมา2ใบ ในภาพก็ เห็นภาพก็พอจะเดาออกนะ โดยเฉพาะท่านสวหรือคนสูงวัยอายุ50ไปแล้วน่าเป็นห่วงอายุ50ทำตัวเหมือนเด็กก็เยอะนะครับ เราก็ดูไว้ประกอบการตัดสินใจในแต่ละวันนะการวางแผนชีวิต วันต่อวันเป็นเรื่องสำคัญนะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการดูดวงชะตากับผมMINKGIPSY ดวงรายวันพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ